สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแต่ใส่นอจ้ะคุณ
ท่านการสิ
รัตมณีจ้ะ
ตลาดมัน
เออ มาแต่อำเภอน้ำพองครับ กับกระนวน
พอกันหลายเที่ยแล้วล่ะเฮาเสียบ่ได้
โอ้มาแต่ ค่ะ มาแต่ไกลอยู่ตัวนี้โชคมานบ่จ้ะ
ครับไกลอยู่ครับ
กะไข่แน่อยู่
เพิ่น
โอ้
พ่อได้ทุนได้ห้อนตัวนี่ละ
ค่ะ
เพิ่นมากราบพระอาจารย์เพิ่นมาอาบน้ำมนต์เพิ่นมีโศกมีไส้แล้วสิมาอาบอีกมื้อนี้
ค่ะ
มาขอโศกนำพระอาจารย์
มาขอโชค
ครับ
สวัสดีครับ
ขอ
สวัสดีค่
มาแต่ใส่เนาะพี่
โชคขอทรัพย์เนาะ
ะ
น้อง
พ่อเนาะ
ขอ
มาตา
ครับ
โชคขอทรัพย์น้ำพระอาจ
น้ำพองค่ะ
โอ้พี่
ค่ะ
ารย์
น้องเพิ่นมาจากน้ำพองขอนแก่นพุ่นครับพี่น้องครับ
มาขอโชคขอทรัพย์เบิกไปใส่เนาะ
เบิกไปใส่
เบิกไปใส่ก็พอได้มาทำบุญนำอาจารย์นี่ละ
<laughs> ค่ะ
ขอเบิกทรัพย์ปูไปใส่
พ่อได้พ่อได้กินได้ท่านพ่อได้ อันงวดนี้ก็ว่าเป็นหนี้
ครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นสินไว้หลายแล้วอยากมาขอใส่หนี้ใส่สินไปแล้วล่ะ
บุญพาโชค
<laughs>
งวดนี้แม่เอ้ย
จ้าจ้าเอา
ย่ามนั่นจะเยอะหัวแห้งไหล
อ๋อ
หัวมีแต่เสียงผู้เดียวหัวเตินเตินเติน
แม่นอยู่บ่คุณแม่
สวัสดีค่ะมาแต่ไสน้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามันจำผิดบ่เนาะคุณแม่
อันบุญ
ผมจะบอกครับนี่ห้าข้าวด้วยครับ
จำน้อย
เออเฮ้ ไอ้น้
<laughs>
ฟังเสียงเราก็หูตัวเฮฮา
อเสียง เสียง เสียงหัว
มึง
เสียงเราบ่ค่อยคือหมู่ดอก
ใหญ่ๆ
ติดติดตาม
เฮฮา
YouTube หลายจนง่วงเตียงหลายๆ
ติดตามยูทูบไลฟ์
คุณแม่มาจาก
ไป
ไสครับผม
แม่มาจากน้ำพอง
โอ้ขอนแก่นพี่น้องทั้งขอนแก่นเด้อพี่น้อง
จ้าพี่น้องทั้งขอนแก่นพุ่นละ
สงสัยสิโชคสิหมานให้จังไดเนาะครับผม
จ้าคนโศกคนมัน
จ้าโศกมันอยู่
ปาด
นั่นเทียนอยู่ข้างหลัง อันผู้โศกก็โศกแต่ว่าผู้แม่เว้าอยู่นี่บ่โศกน้ำเพิ่นบ่ซื้อแหม่สิบเจ็ดแหม่
โอ้โซ่คือเก่าตัวคุณแม่
โอ้
งวดนี้ละงวดนี้ละ
งวดนี้สิโศก
งวดนี้จังสิงวด
งวด
วันนี้ล่ะสิโชค
นี้จังสิโศก
งวดนี้ค่อยสิโซกเอาเอางวดนี้ค่อยเอา
ค่ะ
ผู้เพิ่นโซ่เพิ่นก็มาทำบุญนำพระอาจารย์มื้อนี้เลยมาอาบน้ำอีก
ผู้โศกก็มาทำบุญพาเพิ่นมาทำบุญทำทาน
อาจารย์ส่งเพิ่นอยู่วัดป่ะ
อยู่จ้า
อยู่อยู่ค่ะ
ออกจากนี้ก็สิไปหาพระอาจารย์ตรงบ่จ้า
แม่นค่ะ
แมน
ค่ะ แม่นอยู่ได้มาแล้วก็ไป
ได้มาแล้วก็ไป
ถ้าท่านได้เห็นหน้าครับ
ค่ะ
แวะไปสุดสายพุ่นละ
ไปทุกสายนั่นล่ะ
ค่ะ ใกล้มือแล้วดิเนาะ
แม่นมื้ออื่นนี่แล้ว
ใกล้มือโชคแล้ว
มือโอ้ยบ่ใกล้คักแล้วมือนี่แล้วติ
มืออื่นนี่น่ะ
ใกล้มือรับทรัพย์แล้วเนาะ
อืม
จ้า
จ้ะ
ได้ตัวใดไปบาทนี่จ้า
เลยมาทำบุญกับพระอาจารย์ตีครับ
บ่
อันนี้ก็สดๆนะครับ
แม่ทองขอ
ซ่องเบิด
เด้อพี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกัน
เอามา หาซ่องมันเบิด
มานำพระอาจารย์นี่แหละเพิ่นให้ตัวใดบ่ทันได้ว่าอยู่
ได้ล่ะเทียน
มาน้ำพระจันทร์มาเพิ่งบุญบารมีทั้งพีลาทั้งหน้องหานพีลา
ค่ะ
เทียนเดบุญเรือ โอ้นี่หามเอ้ย
นี่เลยครับนี่เทียนนี่
รับโชครับทรัพย์น้ำกันเนาะค่ะ
มาเพิ่งบุญบารมีทั้งพีลา ของไผล่ะ
เสียงอยู่ไหนนี่หนูหล่น
โอ้ยเนาะไผโทรมาเน
หยิบมา
แต่ว่าของฉันบ่มีเด้อ
าะ
หน่อย
มื้อนี้ก็ได้เบิ่งขันน้ำมนต์น้ำจ้อนี่พี่น้อง
หน่อยเพชร
ผู้ใดคือหน่อยเพชร
เดี๋ยวสิ
หน่อยหน่อยนี่แหละตัวพระอาจารย์ว่า
ขันน้ำมนต์มีตัวเลขเราไปเนาะ ไม่คือเว้าคอยเถอะนะ
นี่แหละว่าฉันละว่าแต่ว่าเราแห้งบ่ได้ว่าซั่นอาจารย์ละว่า
เอาของคือคือชื่อบ่ออก
โอ้แนวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
อีน้อยอีน้อยมุยอึ้งเนี่ย อีนางน้อยเนี่ย้
โอ
โอ้
โอ้มันอยู่ขั้นนั้นเราว่าอยู่ที่
ท้าย ท้ายอยู่อยู่ท้ายรถเก๋ง
โอ้เลขมันอยู่
อืม
มาเห็น
ที่ว่าซั่นพี่น้อง
โอ้
เมื่อนั่นคือเห็นเป็นเลขอื่นบัดมาเมื่อนี้คือเห็นเป็นเลขตัวใหม่ครับอาจารย์
อ๋อ
นิมิตใหม่ติ
เปลี่ยนใหม่บ่
พระอาจารย์เราก็บ่อยากเว้าเราใส่ภาษามือเอาเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม
ไล่บอก อ๋อ
แต่ว่าภาษามือกับไทยบ่ได้มันสิเห็นหน้าเรา อิหยังล่ะจ้า
แต่ว่ามาหาลาสิหักเดี๋ยวจะไปท่ายอีกที่หลังดอกครับ
สิเบิ่งเอาดอกค่ะ
งามตัวเลขใช่แล้ว
นั่น ใส่ภาษาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อแต่ว่าก็อยากไทยให้เบิ่งอยู่ดอกเราเฮ็ดมือก็ได้ค่ะ
บ่ขออนุญาตเฮาก็ถ่ายบ่ได้เนาะ
ไทยบ่ได้
ตัวไหนก่อนคะแม่
ตัวใดก็แม่
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสองนี่คุณแม่เพิ่นเว้าให้แล้วนะคะ
แปดเจ็ดสอง ชัดเจนแล้วบาทนี่
พระ
บางหันภาษาใบ
พระอาจารย์เราเว้าบ่ได้เราบ่ได้เว้าคุณแม่ก็เลยเว้าให้
ค่ะ มันผิดว่าสั่นแล้วว่าเราก็ขออนุญาตบ่
แรดก็อยากถ่ายให้เบิ่งเนาะ
บ่ออก บ่ออกซื้อออกเสียงว่าสั่น ก็พักกันเบิ่งเอาพิจารณาเอา
มันบ่อ่านบ่ไล่เลย
ถ่ายไปเบิ่งตัวเลข
ไม่เอามาถวายเพิ่นนี่
แปดเจ็ดสองว่าสั่นค่ะพระอาจารย์เราก็เขียนทั้งอากาศนั่นละ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามาวัดก่อน
อยากเขียนของ เอฟ ซี เห็นน้ำอยู่ดอกแต่ว่าบัดนี้
ไล่ไปมันบ่อ่านมึงอ่านไล่
มันเพิ่นสิเห็นหน้าเราเนาะค่ะเนาะก็ขออภัยหลายๆเอ้าเมียนอีหลีตัวสั่น
ครับ
จังว่าเพิ่นว่ามานี่มานี่ว่าซั่น
นี่ละเพิ่นสี่มือมานี่ครับ
เพิ่นจี้
อยู่พี่ว่าซั่นขันน้ำมนต์มันตรงกันกับอันนี้ว่าซั่น้
โอ
เลขขันน้ำมนต์ตรงกันเด้อเพิ่
นั่น
เจ็ดแปดสองแปดสองเจ็ด
นว่าเนาะค่ะแต่ว่าท่านได้เห็นดอกขันน้ำมนต์
เจ็ดแปดสองเจ็ด เลขเจ็ดสองตัว
โค้งสุดท้ายพี่ให้น้องได้ รับเปลี่ยนหน้าน้ำกันเป็นมื้อนี้
เจ็ดเจ็ดก็ได้สองเจ็ดก็ได้แปดสองก็ได้
เอาเป็นหยังคือร่มร่มรถท่านนี้
เอาพระอาจารย์แล้ว
แล้วสี่มานี่
เราสี่มานี่
เปลี่ยนหมายเลขทะเบียนไม่ติ
แล้วว่าเลขการน้ำมนต์
อืมขันน้ำมนต์มันเป็นจังซี่ขัน
แมน
มาเมื่อนั่นแปดแปดหนึ่งเนาะ
น้ำมนต์แล้ว แม่น
อืม
แปดแปดแปดหนึ่งเมื่อนี้คือเป็นเจ็ดแปดสองเจ็ดจังสี่
เพิ่นได้ไม่ไม่หมาดหมาด
คนได้ป้าย
กันนี่
มา
ทะเบียนไม่มา
ป้ายทะเบียนไม่จ้ะ
บ่
เราเขียนทั้งอากาศให้เบิ่งเก่า
อยู่ในขันน้ำมนต์
แปลบ่ได้
เห็น
ตัวเดียวกันมาสั่นแล้วว่า
คุณแม่ก็เลยแปลให้เพราะว่าเพิ่นว่าอยากเว้าเนาะค่ะ
แม่ก็เลยแปลให้
อืม
มันผิดเพิ่นก็เลยบ่เว้า
เราก็ประมาณนี้ก็ เซฟเจ้าของจักหน้อย
เจ็ดแปดสองเจ็ดค่ะ ป้ายทะเบียนรถไม่ไม่หมาดหมาด ซับซื้อเอา
เดี๋ยวจะไปเบิ้งอ่างอ่างน้ำมนต์อีกทีนึง
ประกอบ
นะครับ
อืม
เบิ่งอ่างน้ำมนต์ประกอบ
ไปเบิ่งอ่างน้ำมนต์
อืมตอนนี้ก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงก็มาเบิ้งป้ายทะเบียนก่อน
เนาะค่ะ
เล่าสี่ใส่รถเล่านะครับ
นี่พี่น้องทางขอนแก่น
อืม
เพิ่นกะโศกหมานว่าสั่นเพิ่นมาเมื่อนี้ก็มาทำพิธีรดน้ำมนต์ขอโชคขอ ทรัพย์ว่าสั่นว่า
ครับตอนนี้ก็ให้โอกาสพี่น้องเพิ่นมาจากทางไกลเพิ่นคุยกับพระอาจารย์ก่อนครับเดี๋ยวสักพักจึงจังสิเข้าไปเนาะครับพี่น้องครับ
น้ำ ค่ะ เตรียมเพ่นมาน้ำบ่
เบิ่งน้ำกันครับ
เตรียมเพียนมานั่ง
เมื่อนี้เตรียมเพ่นมาน้ำมา
ไปถวายเพียน
มันสิหมดเวลาก่อน เวลาเพ่น
เทียนใหญ่ๆ
ของไข่กระเสียบไปเมื่อไหร่
เสียบได้เบิดละละเสียบโลด
สบายคนเดียวกัน
อืมขันเดียวเบิด
ถือขันอีกไปเนี่ย เป็นคนกินแอปเปิลแล้วของกินบักถือ
อืม แอปเปิลมันคอยมันบ่ได้มายำโดน
แปดเจ็ดสองเนาะค่ะ ทะเบียนรถ ป้ายทะเบียนใหม่
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ด เจ็ดแปดสองเจ็ด
สองเจ็ดนะครับเจ็ดแปดสองเจ็ดเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ
ไม่พอมากมาก โอ้ยตอนนี้ตรุวนะคะหาเนเคขวัตถุมหิเขตเตเอ รูมาจยันตุเทวาสรัทรวิสเมยัคขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจจนังสาทโอเมสุนันตุ ธรรมสวนการโออายัมปทันตาธรรมสวนการโออายัมปทันตาธรรมสวนการโออายัมปทันตา สาธุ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 ทั้งหลายทั้งปวง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นพระมุนีผู้รู้แห่งโลกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทั้ง เหล่าเทพเทวดาเหล่านาคนาคาจักรวัดแลคุณทันคุณทันแม่พระเพิงแม่พระพรายพระแม่ธรณีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระสยามเทวาธิราชที่ปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทย ข้าพเจ้าจะทำการพิธี อ๋อยังอะไรทำพิธี ครับติดเกิดถูกพิธี เอาแม่รับศีลก่อนเนาะ เอา
จุด ผู้บริสุทธิ์ข้าว
ต้อง
เอิ้นพญานาค
อาราธนาศีลที่ซื่อเลยอาราธนาศีล
พญานาคข้าว
เราเป็นชาวพุทธ เราต้องอาราธนาศีล
อาจารย์น้ำมาอย่างสันติ
อาจารย์น้ำน้ำบ่เป็น อาราธนาศีล
เหตุมันเป็นสิ่งที่พยานเนาะ
จ้ะ
กราบพระก่อน
นะโม
อิมินา
อิมินา
อิมินาสกาเลนะ
จักอยู่ก็ว่าไป
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโม มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ยังอีกวักหนึ่งบ่ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สัง
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะเด้อตัวเลขพระอาจารย์ตี๋นะคะ มาเมื่อนี้นะคะเพิ่นกกำลังทำพิธีนะคะ พี่น้อง ทางขอนแก่นค่ะ เพิ่นกะ มาขอโชคขอ ทรัพย์นะคะ มาขอโชคขอบารมีนี่แหละค่ะ มากราบนมัสการพระอาจารย์เพิ่นกะกำลังทำพิธีอยู่ค่ะ วันนี้พระอาจารย์เพิ่นก็มีขันน้ำมนต์น้ำอยู่ดอก ก่อนสิไปเบิ่งขันน้ำมนต์แล้วก็ เขียนใบภาษามือนะคะ ภาษามือให้ ว่าแล้วก็แล้วก็สีมาใส่รถนะคะ บอกว่าให้ไปเบิ่งอยู่ รถรถว่าสัน ตัวเลขนะคะ ก็คือ ตัวนี้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าหลังจากที่เบิ่งนี่แล้ว คลิปต่อไปเฮาจังค่อยไปถาม พระอาจารย์ตี๋เพิ่นว่าเป็นหยังคือ เกี่ยวเนื่องกับ รถนะคะ ทะเบียนรถค่ะ นี่ก็จะเป็น หมายเลขทะเบียนรถเด้อค่ะเด้องวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ เจ็ดแปดสองเจ็ดนะคะ แอดกระตัด ออกมาค่ะกับมีเจ็ดแปด แปดสองสองเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดค่ะ เจ็ดแปดสองเจ็ดนะคะเจ็ดแปด แปดสองสองเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดนะคะ พี่น้องมักพี่น้องชอบถูกใจตรงใจฝันดีฝันได้ฝันเข่าพี่น้องนำไปลงทุน บ่ฝันบ่เกี่ยวบ่ต้อง บ่ต้องไปลงทุนเด้อพี่น้องเด้อเสียเงินก็เสียดายนะคะ ทุกมือนี่ก็แหงเงินทองเป็นของหายากอยู่แล้วนะคะก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาดีๆสักก่อนนะคะก่อนจะลงทุนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะพอกัน คลิปใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกับทางช่องรัตมณีนะคะ โชคดีร่ำรวย ถูกหวยกันสุผู้สุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ